สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายแฟนคลับ เอฟ ซี ครับจารย์หลอยมาฮอดบ้านเมื่อนี้สีผ้ามาเบิง วัดบ้านจารย์หลอยนะครับเฮ็ดอ่า มหาสังฆทานนี่ครับพี่น้องครับนี่วัดบ้านจารย์หลอย ตอนนี้รถกำลังลังไหลเข้าไปในวัดนะครับมหาสังฆทานจารย์หลอยก็ดงตรงดิ่งมาเลยตั้งแต่ขอนแก่นนะครับมาแต่เมื่อวานพุ่นนะครับมาฮอดวัดแต่สิพาเข้าไปเบิงในวัดนะครับนี่คือวัดบ้านจารย์หลอยนะครับบ้านหนองคูน ตำบลเขมราฐอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่อยู่ทางหน้าทางติดถนนใหญ่ในบ้านจารย์หลอย แน่ เราอยู่กับบ่ายไส้เราเราจะรับตำแหน่งมาใหม่ๆนะครับนี่คือ อ่ายังก่อน พลสนะครับพลสคนแรกของบ้านหนองคูนนะต้องภูมิใจเสนอเนี่ยคนแรก ตั้งแต่เป็นบ้านหนองคูนมาบ่เคยมีพลสจากเถื่อหัวแต่มีนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายความมั่นคงนี่คือผู้อ่าพลสนะครับอ้ายไส้นี่ละ เอา นี่ครับพี่น้องก็มีธงศาสตร์มีธงตรา สัญลักษณ์ของวัดนะครับธงเหลืองธงศาสตร์นะครับถนนก็เขาติดตั้งกลวยตั้งหยังนะครับย่านรถไปรถมามันหลายนะครับ เอา ดูแลไอ้ดูแล เข้าไปเบิ่งทางในก่อนครับ นี่ครับพี่น้องเอ๋ยมาบาดในรถจ้าแล้วก็จอดอยู่นี่ละ
ให้เรามี
นะครับทางในมันฝนตกมื้อเช้านี่ ฝนตกก่อนสิแจ้งมันเลยจืดแน่นะพี่น้องเด้อ นี่ครับวัดบ้านหนองคูนบ้านจันหลอยนะครับ
ละไลชุดเทียนหลวงที่กอ
บ้านเกิดจันหลอยเองนี่แหละพี่น้อง
ป่าน
ย่างเข้ามาในวัดก็สิประมาณนี้นะครับจืดแน่
เป็น
นะครับอยู่ในวัดก็สิมีอย่างแนวโอ้หลายแนวตัว เป็นบุญมหาสังฆทาน
นะครับนี่คือแม่น้องพี่น้องเมื่อก่อนที่ทำบุญ
นะครับ บ่แม่นได้เฮ็ดง่ายๆได้พี่น้องเฮ็ด
กองอำนวยการ
หาลังเทื่อสองปีสามปีเฮ็ดเทื่อหนึงนะครับ
เก่าเรื่อง
แต่ว่าต่อไปในบ่ได้ยินบ่ได้เฮ็ดปีละเทื่อว่าซั่นโอ้ทีมงานเว้าแถวบ้านข่อยอยู่พุ่นตัวปลา
ว่าจังใด
<laughs> ปุ่นปลา
ขอทำบุญให้สมสุขสมสุข เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วน
ก็จะมี
ให้ผู้ใดแน่ให้
โรงทานนะครับโรงทานกับพูนครับอยู่ทางผุนกลางเต็นท์มาอยู่พี่น้องนะครับ
ให้
มีโรงทานมี
ย่าย
โรงทานมีร้านค้าร้านขายก็มีครับปุ่นผู้เฒ่าผู้โถกำลังมานะครับกำลังยางมานะครับจานลอยก็ได้สังฆทานมา แวะซื้ออยู่เชียงยืนบุญนะครับได้มาแล้วสังฆทาน
พี่น้องเข้าใจ
ครับ
ในการทำบุญแต่ละครั้ง อ่า
มีร้านค้าร้านขายพร้อมตัวในบ่ธรรมดาตัวนี้
อ่า ภาพ
บุญมหาสังฆทานนะครับบ้านจานร้อยเอง
ไหน อ่า
เออคือเจือนแท้เมื่อคืนฝนตกเนาะก่อนสิแจ้ง
การคือ
อืม
อ่า
พ่นลงท่าน
ภาพของภาพทางการใช้ของภาพของ อ่าเทศบาล เรื่องที่วงศาเนาะ
เต่าพุทโธอ้าวท่านนายก
ขอ มาประกาศไม่มา
อ๋อสวัสดีสวัสดีครับโอ้เชิญเชิญเชิญ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านนายกนะครับนี่ท่านนายกคนใหม่คนแรก
ตาม
ครับของบ้าน
อ่า
ท่านนายก
หนองคูน
หลายเด้อ
เทศบาลเทพวงศา
ครับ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 
นายกคนแรกของบ้านหนองคูน
เชิญเชิญครับคุณมันนั่นเออทางไม่ไม่ไม่เละ
นะครับ ทางเขามาก็ไปเห็นพรสคนแรกของบ้านหนองคูน
เออมีแล้ว
มานี่ก็มาเจอท่านนายก
คนแรกอีก
ท่านนายกคนแรกของบ้านหนองคูนแต่ว่าเป็นนายกเทศเทศเทศมนตรีเทศบาลเมืองเทพวงศา
โอเค สบานเมือง
นะครับนี่ครับท่านนายกสุชีพ
อ่าสำหรับพี่น้องเนาะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
โอเคครับท่านขอบคุณครับ
ขอเรียนเชิญนี่ล่ะเป็นกองอำนวยการแต่ไหนแต่ไร
โน่นนะผู้รักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้โถ นะครับทางนี้ก็จะเป็นกองอำนวยการ นะครับกองอำนวยการนะครับ
อาการทำบุญแต่ละครั้งเนาะ เวลาประกาศชื่อ
กองอำนวยการนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ประกาศชื่อเป็นยังคือประกาศชื่อของสบายเนาะพี่น้องเนาะ
ตั้งกองอำนวยการก็สิประมาณนี้นะครับพ่อผู้ใหญ่
คือประกาศให้
นะครับท่านประธานสภา
เทวดาประจำตัวเฮ้านะหูจักนะครับ
นะครับรวมไปถึงคณะกรรมการนะครับ
และประกาศให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้
แม่ผู้ใหญ่บ้าน ว่าเป็นพ่อผู้ใหญ่ขอโทษครับแม่ผู้ใหญ่บ้าน
รับทราบในการทำบุญของแต่ละครั้งครับ
อันนี้ท่านประธานประธานท่านประธานสภานะครับครับผมเนาะ
อ่าพี่น้องเนาะ อ่าจึงเขาจึงว่าเนาะ
เทศบาลเมือง ครับ
อ่ามันเมตตาสร้างหลายในต่างหาก
เห็นกันพอดีมากวันพอดีพอดี เห็นกันพอดีครับเออ
มันกรุณาผู้ด้อยน้อยกำลัง
เอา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 นี่ครับเดี๋ยวเขามาเบิ่งในวัดก่อนมาดิ
มันทำทานเพื่อสู่ฝั่งอย่างตั้งใจ
ครับ โอ้
นี่คือการทำบุญนะครับ
อันนี้เครื่องเสียงของเทศบาลนะครับเนี่ย
เข้าคนทำบุญให้ทำทานไปอย่าได้ขาด
เทศบาลเมืองเทพวงศานะครับ ท่านนายกเอามาซอย
มันตักบาตรอยากการกินสร้างสรรค์ส่วนกุศล
นะครับ บริการประชาชนว่าสันเปิดว่าแน่นอนครับพี่น้อง
ปฏิบัติบุญให้ถูกต้องตามที่ของศาสนาพุทธ หยุดทำความบดีให้มีศีลธรรมนำหน้าปากิเลสถึงละตัณหาภาพพวง
ใจเย็นๆ
เดี๋ยวไปไหว้พระก่อนสิพาพี่น้องไปเบิ่งโรงงาน
มาทำบุญให้โมเทความ
เอาครับ
ครับผม
พิจารณาหลักธรรม
ครับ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 
บนบ้านเฮา
ความทุกข์ที่ว่าให้ความสนใจที่
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านหนองหลวง ดง
อ๋อ
เกิด
หนองหลวง
ผู้ใหญ่บ้านดงหนอง
ขึ้น
เอ
หลวงสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านบ้านดงหนองหลวง
ผู้ใหญ่ก็มาผู้ใหญ่คนงามด้วย
โอ้ผู้ใหญ่คนงาน
คนงามบ้าน
บ้านหนองคูนก็งามอยู่ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองคูนก็งามอยู่บ้านงามอยู่งามอยู่งามอยู่เออบ้านเฮาก็งามบ้านอื่นก็งาม
งามงามงาม
งามสุบ้านนั่นล่ะ
อ่านี่ก็มาบริจาคร่วมทำบุญเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปไหว้พระก่อน
แม่ข้ามเหลืองมาได้ร่วมหนึ่งร้อยบาทเนาะ
นะครับ เอ้ผู้เฒ่าอยู่ในวัด ป้าด
อ่าห้า
ไปกราบพระก่อนมาเนี่ย
พวกปัญญา โลภะ ผู้สองร้อยบาท เด็กชายทองเยอะตามเรื่องเรื่อง
มันหยังมาหัวเงียงเด้อ
เอาหัวเงียงแต่เขาสั่นลอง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 ้
มาหัวเงียงเด้อเดี๋ยวนี้ โอ ยว่า
หัวสั่นหัวสั่นใส่บักบก
ว่ามันตุ๊กตาอยู่หน้ารถเขาดอกแดกดอกแดกอยู่
หัวสั่นหัวสั่นใส่บักบกกัน
ไม่ใช่จูบครับแม่ ผมมาฮอดเมื่อคืนเนี่ยครับ มาฮอดเมื่อคืนเนี่ยก็เลย
เบาเรื่องไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดเก๋หนาอยู่หาเก๋คน้บอกคนมัน
โอ ตั้งใจมานี่ละตั้งใจมานี่นี่ละ
ปีนี้เงียงซ้ำนี่
ครับ
ยายปีหน้าแฮงสิเงียงหลายกว่านี้
นั่นว่าผู้เฒ่าสู้กันพี่น้องครับเอาให้เพิ่นสู้กันแล้วไปไหว้พระก่อนได้
ใส่ดอกของมึง
ผมของข่อยอยู่พุ่นเดี๋ยวเอาลงมา
เจ็ดสิบกว่าแล้วแปดสิบ
โอ้ เบิ่งสนะมองพระอาสนะที่พระเพิ่นจะนั่งนะครับมีจักมีจักรูปนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามสิบห้ารูป นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้สามสิบห้ารูปนี่คือมหาสังฆทานนะครับ นะนับตามอาสนะที่พระนั่งนะครับ ไหว้ปู่กันเด้อสาธุ ลูกหลานมาหอด มาถึงแล้วเด้อ มารวมบุญโมทนาบุญนำ มหาสังฆทานปีนี้ ขอให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรือง มันเงินมันค่ำ มีโศกมีไส้ เบิดหนี้เบิดสินไว้ไว้กินอิ่มนอนอุ่นเด้อปู่เด้อสาธุ อ่ะพี่น้องหลังจากกราบพระแล้ว กราบพระแล้วก็สิพาพี่น้องไปหาเลาะได้บัดนี้ นะครับคลิปนี้ครับจะแม่นยาว ย่านได้เฮ็ดเป็นสองคลิปอยู่พี่น้องนะครับเพราะว่ามันถ่ายยาวไปเลยนะครับเดี๋ยวสิ อาจจะเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สองนะครับเนาะเดี๋ยวถ้าติดตาม อี พี ที่สองนี่คือคือลงท่านบัดนี่แต่ อี พี นี้ขออนุญาตไหว้พระแล้วกะ สิไปหาผู้เฒ่าผู้โถแล้ว อี พี หน้าเด้อพี่น้องเด้อติดตามเด้อบ่นสิไปพาเบิ่งลงท่านในบัดมีหน่อยมีหลายบันไดลงท่านบ้านจันลอย นี่เดี๋ยวมากราบอ่าพอทานก่อน โอ้ย ฮะ
เพื่อนลงมาหรอบอก
อันไหนก็แม่
ไอ้จิ๊บลงมาหรอ
จังว่าผมก็มาแต่เฮือนนี่ครับ
อ้าวบอก
ลงมากับย่างลงมาในวัดเนี่ยกับมา
เออมันได้อยู่
ไหว้พระอะไรกับมากราบพอทาน
ไปตื่นตีสามเว้ย
<laughs> น่าจะลงมานะมั้งยายติ๋ม
อันนั้นจะว่าแล้วว่าได้ไหนเจ้ามันจะได้ลงมาเฮ็ดอยู่ตั้งนี้จ้ะ
นะได้ก็ลงมาดอก ครับครับครับ
เออไป
เดี๋ยวผมไปรอเบิ่งก่อน
น้อย
โอ้ดอกไม้สดๆเลยตัวนี้
สุดแล้ว
สดๆเลยเนาะยายเนาะ
อ่ะ นางมันเถาะนางมันเถาะคุณไปใส่นางมันเถาะ
อันนี้ อันนี้เขาสิไปตั้งใส่ครับตัวนี้
คุณลง ขันลบล่ะ
เขาเจ้าเอื้อนอีหยังแนวนี่
ขันบูชา
ขันบูซ่าโอ
แมน
อันบูชาคันอีเมนาคันย่อตัวนี้ขึ้นแล้วอีเมนาสกาเลนะ
้ ขัน อีเมนาสกาเลนาน่ะบอกโอ
คันบ่ได้ย่อตัวนี้ขึ้นก็
้
สลัสลั
บ่เว้าอีเมนา
นั่นเห็นบ่ต้องถามผู้เฒ่าแล้วจังสิฮู้
รัตนารัตนามุน
<laughs> แต่ว่าก็ถามไปแต่ละจังสิจื้อได้บ่ได้บ่ยามบ่ยามเฮ็ด
เดี๋ยวมันขันหยังแม่นบ่
เออ
คันคันมีตัวนี้ต้องอีเมนาโลดนะ
โอ้
ค่ะ
ใส่ดอกไม้ดอกดอกไม้บูชา อ่าพระพุทธรัตน์อันนี้ของพระรัตนตรัย
เจ้าเอิ้นขันอีเมนา
โอ้ผู้เฒ่าก็เลยเอิ้นง่ายๆว่าขันอีมีนา
ใส่กันเป็นผู้ใหญ่ล่ะ
อืมเอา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 ย่ายเอา
สลัดสลัด
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้านะครับไปพอกันลงท่านบัดนี้ ตอนนี้พี่น้องป้องไปผู้เฒ่าผู้โถ ผู้หนุ่มผู้สาวผู้บ่าวผู้เพี้ยวก็กำลังเข้ามาเตรียมการเตรียมงาน นะครับงานบุญมหาสังฆทานนะครับ อาจารย์ลอยสิบห้าออกไปเบิ้งโล่งท่านไปในคลิปต่อไปเดี๋ยวไปลุยโล่งท่านกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สาธุสาธุ